นี่ครับ บักงูเงี่ยวหรือบักบวบงู อุ้ย อ่อนพี่น้องครับ ลวกกินจิ้มกับ อิหยังอ่ะ ป่นกับแจ่วพี่น้องครับ ของมักเลย เอามื้อหลังสิเฮ็ดลงเฮ็ดลาบให้กินดอกพี่น้องครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจ อ่ะ ไปตามเศรษฐกิจเพิ่นก่อน อันใดเฮากินได้ก็กินไป เฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดนะพี่น้องเนาะ นี่ อ่อมครับ อ่อม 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 อ่อมเด้อ อ่อมเด้อ <laughs> บ่แม่นออบเด้ อ่อม อ่อม โอ้ย พี่น้อง พู้นน่ะ อ่อมแบบลาวๆ อีสานครับ นี่ฮะ ยอดที่ปลูกเองเด้อพี่น้องครับ นี่ปลูกเอง เขาเอิ้นยอดไอ้ฟักทอง ลงไปเลย นี่ ลงไปเลยครับ หั่นลงไปเลยครับ อ่อนๆ พี่น้อง นี่ หั่นลงไปเลย อู้ บ่ธรรมดา แน่ โอ้ ปานหนวดกุ้ง <laughs> แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้พี่น้อง หน่อไม้เนี่ย ยอดผักไอ้ฟักทองเนี่ยนะพี่น้องครับ เดี๋ยวซิมน้ำก่อนว่าพอดีบ่ ส่วนมากอาหารใส่ปลาร้านี่ผมบ่ค่อยถนัดปานใดพี่น้อง โอ้ เอาละ ได้ที่ได้ทางครับ เพราะว่าบ้านเฮาอะ มีหยังเฮ็ดกินก็เฮ็ดไปพี่น้องครับ เพิ่นบ่ได้ เขาเอิ้นหยังอะ งินะ นี่ครับ เด็ดเลยครับ เด็ดเลย อันนี้เป็นใบอีตู่หรือว่าคุณหญิงตู่นะ น้องสอนะ สางสาวตู่ <laughs> โอ้ย ข่อยก็ได้เนาะ อันนี้ใบนางรักล่ะพี่น้องครับ สมุนไพรไทย แก้วงแก้หวัด หลายอย่างพี่น้องครับ สมุนไพรไทยนี่ ดีนะครับ บ่ว่าสิเป็นตะโคงตะไคร้นะฮะ อันนี้ใส่หลายบ่ได้ เพราะว่ามันสิคืน ไอ้ตะไคร้ไอ้หยังพวกนี้ผมบ่ใส่เด้อครับ แต่ว่าก็ปลูกไว้อยู่ เดี๋ยวใส่ลงไป เดี๋ยวอันผู้เป็นไข้เขาสิเป็นขิวนะ มันสิกินบ่ได้ เอาแบบ อันนี้ก็บ่เผ็ดหลายนะครับพี่น้องครับ ปกตินี่ผมมีกับข้าวนี่เผ็ด อันนี้แบบกลางๆ แต่ว่าอยากกินเผ็ดเฮากะจะมาใส่อันเฮ็ดน้ำพริก พริกผง พริกผงไปเนาะพี่น้องเนาะ พริกป่นครับ